เบื่อเมื่อวันก่อนไปแหวนพ่อทีอนี้พ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือใคร,รพ่อเราที่ให้กำเนิดมานี่ก็ให้แต่กายเรามาเฉยๆใจของเราแล้วก็ให้ความรู้ที่พอที่จะดำรงชีวิตพื้นฐานแค่นั้น พ่อที่ยิ่งใหญ่ของเรานะให้แนวทางการเดินทางที่ถูก mm. เพื่อที่จะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้มันทุกข์ยากอีกเพราะเกิด้มันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องมีความพัดพลาดจากกาันมีความไม่สงวนก็เกิดขึ้นเ mm. พราะโลกเราม,มันเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของโลกเราทีนี้ก็มีนี่เนี่ย ที่เราต้องนับถือเป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่คือมาบอกแนวทางว่าเราก็อยู่ไอ้โลกแบบเนี้ยได้ยังไงที่จะไม่ให้ไม่ให้ทุกข์เพราะนั้นท่านจึงจะมาสอนเรื่องทุกข์กับการดับทุกข์ก็คือพระพุทธเจ้าที่ถือคือเป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพ่อธรรมดาเราก็ยังมีกิเลสอยู่ยังพาผิดพาถูกอยู่แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้พาใครผิดพา พาไปให้ที่จะประเสริฐไปเรื่อยๆ,ๆเรื่อยๆจนมีความสุขจนถึงสุขที่สุดแลวต้องมาเยน็นายตใจเกิดก็เป็นอมตมะไปนะตามปกติมนุษย์เราก็พยายามหาทางเป็นธาตะขัดโลกทั้งหลายแหล่นี่มันมันไม่อมตะไม่ได้ไอสิ่งที่ไม่อมตะก็คืออวิชชาที่มันมาเข้ามาพาให้เราไปอยากนู่นอยากนี่เกิดตาณห,ห,หานู่นตาณหานี่ แล้วก็ไปสร้างไปสร้างเวียนสร้างกรรมมันก็เลยต้องเวียนไหตยตใจเกิดแต่พระเจ้าพันสอนมาวิธีที่จะต้องไปเวียนไหว้ใจเกิดทำอย่างไงเพราะท่านถือว่าการเวียนไหว้ใจเกิดนี่เป็นภัยอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์เพระฉะนัเจ้านี่ท่านถือว่าท่านมากหรับเพื่อมนุษย์โดยเฉพาะพวกฝรั่งมาเลยมันยอง,งไม่รู้จัก พวกพวกคนทางเอเซียถือว่าโชคดีรู้จักการดำรงชีวิตที่ถูกที่จะพ้นทุกข์ไปการดำรงชีวิตแบบนั้นไม่ได้การนี้เห็นแล้วไหมทั่วโลกเป็นยังไงระบบการศึกษาการดำรงชีวิตมันก็คือเรื่องของการศึกษาแหละแล้วเป็นไงคนมีความสุขดีไหมสังคมเป็นยังไงสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงมีแต่เละเทะทั้งนั้นเลย แสดงว่าอะไรแสดงว่าคำสอนของพวกศาสดาต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่นะม,มีคำสอนของผู้เจ้าเท่านั้นทำไมผู้เจ้าท่านจึงรู้เพราะท่านไม่ได้รู้ธรรมดาไม่ได้รู้แบบสมมุติอย่างเดียวรู้แบบเขาเรียกวิมุตหรือแบบปรมัตา์ก็คือ,คอรู้ความจริงความจริงก็มีสองอันก็คือความจริงแบบสมมติไอ้น,นี่เป็นชายน,นี่เป็นหญิงไอ้น,นี่สมมติ ถ้าเป็นแบบปรมัาจริงความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เลยแอบสุดความจริงที่ยิ่งใหญ่ก็คือทุกคนก็คือส่วนประกอบของธาตุต่างๆทั้งหลายทั้งหลายเพราะฉะน,นั้นมันก็จะตั้งเมื่อประกอบขึ้นมามันก็ต้องแตกสลายมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เป็นอย่างนี้เพราะทุกคนทุกกันหมดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ายากดีมีจนอะไรมาทุกหมดใช่ปะ่ะ ทุกหมดเพราะนั้นนี่ฉะนั้นจะ,จะอยู่กับจะอยู่กับที่ได้อยู่กับความทุกข์นี่ยังไงที่ไม่ให้ทุกข์ไอ้น,นี่เป็นเรื่องทุกข์ของกายไอ้ความทุกข์ทั้งหลายนี่ส่วนใหญ่เป็นทุกข์ของกายแต่ใจมันคิดว่ากายเนี่ยเป็นของเราเป็นของเราก็ต้องบังคับได้สิใช้ปวะนี่บังคับไม่ได้บังคับไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ไม่ให้แก่ก็ไม่ได้จะดงไม่ใช่ของเราก็ถึงเวลาไปไง กายก็แจกสลายไปเหลือต่ใจอันนี้ของเราจริงๆไปหากายใหม่ถ้ายังมีมีกรรมอยู่ถ้าทาไมาได้ฝึกสติฝึกปัญญาของพระพุทธเจ้าก็ยังมีกรรมอยู่สติปัญญายอย่างอื่นมันไม่ใช่มันแค่ดำรงชีวิตไปให้พอทุกๆ,ก,ๆการดำรงชีวิตที่จะมีความสุขที่สุดมันก็ต้องเดิมตาตามของพระพุทธเจ้ามารองแตก ที่ก็มาฝึกโดยไตยสึกขาสี่ธรรมะที่ปัญญาะเพราะนั่นเรามาเกิดมาเป็นมนุษย์ตง้งตรงนี้แต่พวกเราโชคดีแล้วคนเอเชียเนี่ยถือว่าโชคดีมากที่อยู่กับที่มีพ่อที่ที่แนะแนวทางที่ถูกแต่ลูกๆกก็ไม่ค่อยเอากันใช่ไหมมันก็เลยทุกกันเนี่ยทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็ดำรงชีวิตก็ไม่ถูก เราไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงไหนเราเราอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่มีอาหารเราจะอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้ใช่ไหมเรามีอาหารแล้วอาหารที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยไปเอามาจากไหนโดยไปหาเงินแล้วก็มาหาอาหารมันก็เลยได้อาหารที่มีตสารพิษก็เลยเจ็บกันเต็มโรงพยาบาลทั่วโลกเพราะความไม่เข้าใจ เราชีวิตเราเป็นธรรมชาติเพราะนั้นมันก็ต้องอมันก็ต้องบำรุงด้วยธรรมชาติใช่ป่ะไอ้น,นี่เราบำรุงไปปุ่มแ่งกันอยากได้พืชงามๆก็เอาปุ๋ยเคมีใส่ไปปุ๋ยเคมีก็มีมผลต่อกายไอ้น,นี่ปุ๋ยเคมีมันก็ทําให้พืชเติบโตเร็วแต่อ่อนแอมันก็เลยต้องใช้ยาฆ่า,า,ายาฆ่ายาฆ่าอะไรอะไรอะไร,ะไรสารพัดเลยมันก็มีสารพิษ พราะนั้นสารพิษเต็มโลกหมดเราก็อยู่กับสารพิษเพราะนั้นโอกาสที่ที่จะได้อากาศที่บริสุทธิ์นี่ยากเพราะเราไปสร้างเองถ้าเรายังไม่เข้าใจการดำรงชีวิตที่ถูกเราก็ต้องทำแบบนี้จ้ทำกันแบบนี้มเหมือนกับเหมือนกับว่าทีอะไรที่อาจารย์ทางทางปัตถพี เขาสอนว่าดินเนี่ยมันมีจุลินทรีย์อยู่นะไอจุลินทรีย์นี่มันทําให้ดินดีเราไม่ควรจะไถพวนมันเกินไปเห็นไหมนักศึกษาเขาไปถามนักศึกษามหาลัยในอเมริกาอาจารย์กอาจารย์อเมริกาเมื่อประมาณตั้งห้าหกสิบปีเขาเพิ่งมีความรู้เกี่ยวเรื่องจุลินทรีย์ก็ถามว่าอาะ้วบ้านเราทำไมยังไถยังพวนอยู่เขาบอกคงไม่มีวิธีอะไรดีกว่านี้ เป็นตามผู้เชี่ยวไม่ได้ก็เลยตามครูบาอาจารย์ตามอะไรต่างๆที่มา,มาเดินผิดเดินถูกไปทุกยากกันไปก็เป็นเพราะฉะนั้นใครอยากเดินทางให้ไม่ให้ทุกขก็ต้องศึกษากต้องประพฤติธปฏิบัติเราเกิดมามนุษย์เป็นสัตว์โลกประเภทเดียวที่พัฒนาชีวิตได้นอกนั้นเป็นไปตามกรรมเกิดดีกว่าเราก็ต้องลงมาเป็นมนุษย์ต่ำกว่าเราก็เหมือนกันต่อไปก็ขึ้นมาแค่นี้แหละ ขึ้นมาแล้วก็ทำผิดทำถูกทำผิดทำผิดก็ลงทำถูกก็ขึ้นแต่มันก็มีอายุไขมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อมตตเข้าใจไหมไปเป็นอะไรมันมีอายุไขเป็นพรหมก็มีอายุไขเทวดาก็มีอายุขแต่มันนานแค่นั้นละใช่าไ,ไหมก็เป็นมนุษย์ก็อายุไขประมาณร้อยนุ่นต้องรอภาษีระยะแม่ใจเนี่ยอายุป,ประมาณ8-0,000ปีมนุษย์ประมาณ8 0 0 0 0ปีเพราะนั้นก็เป็นพวกที่มีถือศีลโดยเฉพาะข้อแรก ต้องสิงข้อแรกดีไม่เบียดเบียนชีวิตพรานั้นชีวิตก็จะยืนยาวใช่ไหมแต่ว่าต้องสะสมบารมีไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมจึงจะมีอายุยืนมนุษย์เรานี่สูงสุดเนี่ยประมาณแสนปีพุทธเจ้าท่านตรัสไว้บางสมัยเนี่ยสูงสุดก็คือคนที่คล้ายๆว่าประกอบคุณงามความดีโดยไม่เบียดเบียนไม่เบีย,เบ,ย,เ,บยเบียนชีวิตใครใก็จะมีอายุยืน ถ้ามียอายุยืนจะโง,ง่มันก็อีกอ่เจราว่าอายุยืนมันต้องฉลาดอีกด้วยเพราะนั้นเรื่องปัญญานี่เรื่องสาคัญที่สุดเพราะนั้นเราก็ต้องมาพัฒนาปัญญาไม่ใช่ปัญญาแบบโลกปัญญาแบบโลกนี่เข้าใจแบบสุมมุิเฉยๆนะอันนี้สุขอันนี้ทุกจ่ไหมแล้วนกะ็มีอยากย้นมียศมีศักดิ์อันนี้เป็นเรื่องของของของหลอกให้มนุษย์เพลนไปเรื่องจริงไม่ใช่เบบนั้นทุกคน เป็นไงทุกเหมือนกันหมดทุกข์กาความเจ็บทุกเพราทำแก่แล้วก็ทุกจะเขาก็ทำตายแล้วพูกปะทะกันความพัดภาคจากกันทุกจากความไม่สมหวังอะไรทั้งหลายหมดคือทุกจากใจบ้างทุกจากกายบ้างนี่ใจเราเนี่ยมันคิดว่ากายเป็นของเรามันก็เลยพอกายทุกเราก็เลยทุกด้วยผู้เจ้าบอกให้ฝึกรู้จักแยกกายมันก็มันเป็นอย่างนี้แต่ใจเราจะไปทุกข์กับมันเพราะนั้นก็ต้องฝึกฝึกจิตฝึกใจ ถ้าเราไม่ฝึกจิตฝึกใจเพราะกายเจ็บเราก็กจเจ็บด้วยก็ลยเจ็บสองอันเจ็บก็เลยทำให้ยิ่งเจ็บหนักถ้าเราฝึกจิตฝึกใจดีมันก็จะคลายความเจ็บจากกายนะเดี๋ยวนี้เขาฝรัหลังเขาทำฝึกคอร์สการ,รปล่อยวางกายาเพื่อเพือ่อจะแยกกายกับจิตออกให้ได้นะจิตไปเจ็บก็เจ็บไปโดยอาศัยการนั่ง พี่นาไปเรื่อยนะเอ้ยมันไม่ใช่ไกลเราไม่ใช่ขาของเราอะไรทำไมมันเจ็บเจ็บเรื่องเราไม่ต้องไปสนใจสนใจ,จนแต่จิตเราแล้วมันก็พออยู่กันได้แล้วมันก็จะเริ่มเริ่มละก็ใหได้ก็จะมีความสุขขึ้นระดับหนึ่งนี้ถ้าไปะอละจะอื่นได้ไปเรื่อยๆเรืยมันก็ความสุขทจะขึ้นไปเต็100มร้อยเปอร์เซ็นต์ความสุขของโลกนี่พระพุทธเจ้าท่านบอกมีหนึ่งในสิบหก เซลที่สิบหกความสุขจากการมีทรัพย์สินอะไรต่างส16หความสุขจากจิตเนี่ยมันได้ถึงร้อยคือเป็นพระอรหันต์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ทุกเลยมี่ต่สุขจากกายมันยังทุกอยู่ถ้ายังอยู่ถ้ายังมีกายอยู่กายกายมันก็ทุกแต่ว่าจิตมันไม่ไปยุ่งกับกายพระอรหันต์ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ที่กายเป็นอรหันต์ที่จิตมันคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นเรา เกิดมาในแดนนี่ก็ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ไม่ใช่พับมือทำงานอย่างเดียวการทํางานก็คือการพัฒนา,นาชีวิตไปด้วยพัฒนา,นาใจไปด้วยให้มีใจจดจ่อกับงานใช่ไหมให้มีความพอใจในการงานเราไม่ใช่ทํางานอย่างนี้เดีย๋ยวกูก็อยากจะไปทําทอย่างนู้นทําอย่างนี้ไปแล้วคิดจะ,จะ,จะ,จะงานก็เลยไม่ได้เรือกอะไรตลางแหลยใช่ไหมก็ต้องพอใจกับงานเราอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ต้องเอา เข้าใจกับงานเขาเรียกว่าต้องมีฉันทะใช่ไหมพอมีฉันทะแล้วก็ทําอะไรก็สูสกสำเร็จพอสำเร็จแล้วก็ต้องนึกถึงคนคนอื่นก็ด้วยรู้จกักเมตตาก็าเลยใช้ภมวิหารเมตตาการุณามุติตาอุเบกขาก็ต้องตองต่เทีาะฉะนั้นธรรมะของผู้เจ้าสองหมวดนี้ก็ถือสําคัญก็เรียกอิธิบาสีกับกับภมวิหารสี อันนี้ต้องใช้คู่กันเพราะนั้นทำงานทำการก็ต้องใช้ก็ต้องฝึกฝึกจิตฝึกใจไปด้วยเพราะเวลาเดียวเก็บเดียวแก่ไปไหนไม่ได้มันจะทุกข์ยิ่งกว่านี้อันนี้ไปไหนได้มันก็ยังไม่ทุกข์เลือดลมยังเดินสะดวกอยู่ต่อไปเลยเดินไม่สะดวกเดี๋ยวเกิดพิการนอนเตียงอีกไปไง เจ็บมันเจ็บแต่กายนะแต่ใจเป็นไงยังยึดกายอยู่มันก็มันก็เลยเจ็บไปด้วยใช่ป่ะแต่ถ้าเราเข้าใจถ้ากายไม่อะไรบอกเออเป็นเรื่องของมันเพราะมันงเป็นกรรมเพราะเราต้องผิดสีลงข้อหนึ่งแน่ๆพราะเราไปชอบไปบั่นทอนชีวิตเขาชีวิตเราก็เลยไม่ได้บ่นมันก็เลยปล่อยวางได้ปล่อยวางได้มันก็เลยไม่ทุกข์กับกายกายไปแต่ใจเราให้ดี ยิ่งพอจิตออกจากร่างเนี่ยถ้าจิตดีปับ๊บมันก็ไปเกิดดีถ้าจิตไม่ดีมัวไปห่วงกายให้กายมันห่วงไงห่วงยังไงมันก็ต้องมันก็ต้องจากกันใช่ป่ะแล้วก็ไปหากายใหม่ถ้าใจดีมันก็ไปได้กายที่ดีถ้าใจไม่ได้เรื่องก็ได้กายที่ไม่ได้เรื่องนั่นมันก็ออยแค่นี้ท่านผม ยะาวริวหาปูลาบาปุเปลนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังทิปะเมวะนิตตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนละโสยะามณิโชติละโสยะถาติโยวิวจันตุสะบโลโควินา

धनव घको शिव गगो यशव गगो भगवन् गो वनव गो सुखव घको हो อ <sp> ันตรายยาภิวินาสันตุจะเตยะสาชัยสิทธิธนังลาภังโสธิภคยังสุขังภะังสิริอายุจะวันโนภคังวุธิจะยสาสตวาสาจะอายุจะ ที่ผวาสุเตภผวตุสัมธัรมขลังรักขันตุสัมละเทวตาสัมบาหุตตะนุภาเวนัสตาสดทิภผวาสุเตภผวตุสัมธัรมขลังรักขันตุสัมละเทวตาสัมบาธรรมะ นุภาเวนัสธาโสธิภวันตุเตภวตุสักหามังคารังรักขันตุสัพบาเทวตาสัมบาสังฆาโน